สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบันทึกการเทรดประจำวันพฤหัสที่ 3 เดือน 9 นะคะสำหรับตลาด tfex วันนี้ก็เป็นไปตามคาดนะคะ เปิด gap ขึ้นมาอีกแล้ว และเราก็คาดว่าจะไปเปิด short เอาไว้นะคะในช่วงตลาดเปิด แผนการดูดีมากเลยใช่ไหมคะ เราน่าจะทำกำไรได้อย่างน้อยต้องมี 10 จุด จากจังหวะตามที่ราคาลงมาในวันนี้ แต่ในความเป็นจริงมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะคะ และในส่วนของตลาดทองคำใครที่เทรดตลาดไทยวันนี้ก็เป็นการเทรดวันสุดท้าย แต่ตลาดต่างประเทศเนี่ยเขายังเปิดทำการอยู่นะคะ พรุ่งนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาอัดคลิปเฉพาะทองคำนะคะ ในช่วงที่ข่าวออกแรงๆ ในช่วงหัวค่ำมีพวก non farm payroll อะไรแบบนี้นะคะ ใครที่เทรดทองคำอยู่หรือว่าสนใจฝากติดตามกันได้ค่ะ ตอนนี้เวลา 5 โมงตรงนะคะ มาเจอกันช้าตลาดปิดไปแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้นี้ติดสายกับคุณแม่นะคะหม่าม้าโทรมาก็เลยคุยเพลินไปนิดนึงค่ะ มาสรุปตลาดกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้ตลาดปิดไปเท่าไหร่ ตัว set50 Spot นะคะ วันนี้แดงเนาะ 844.6 นะคะ ปิดไป และตัว tfex set50 Series U 20 ปิดไปที่ 844 อุ้ย ราคาแทบจะเท่ากันเลยนะคะ ห่างกันอยู่แค่ประมาณไม่ถึง 1 จุดด้วยซ้ำนะคะ นี่นะคะ tfex 844 ส่วนตัว set50 Spot 844.6 ค่ะ แสดงว่า basis แคบเข้ามานะคะสำหรับ tfex ในวันนี้ทำ high นะคะอยู่ที่ 851.3 นะคะ ก็คือจุดนี้ในช่วงเช้าที่เปิดขึ้นไปก็คือเปิด high เลย แต่หลังจากนั้นก็โรยตัวโรยตัวลงมานะคะ ลงไปทำ low ก็คือจุดตรงนี้นะคะอยู่ที่ 838.4 ค่ะ ก็แสดงว่ามีระยะการวิ่งจาก high ไป low อยู่ที่ประมาณ 13 จุดนะคะ มาดูราคาวันนี้การวิ่งในลักษณะไหนนะคะ อันนี้ time frame 15 นาทีก็เป็น moving average เป็นเทรนลงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ และในจังหวะที่ราคาขึ้นไปเมื่อเช้าเนี่ย ก็พุ่งขึ้นไปเสร็จแล้วอ่ะไม่สามารถยืนได้ลงมาในใต้เส้น moving average นะคะ กลับมาเป็นเทรนลงเหมือนเดิม แต่ว่าในช่วงท้ายตลาดเนี่ยมีแรงสวนกลับไปนะคะ จากที่ไปทำ low ตะกี้ที่เราบอกกันนะคะ ขึ้นมาเนี่ยสวนกลับขึ้นมามาชนแนว moving average ของ 15 นาทีอยู่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 844 ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวก้ำกึ่งสำหรับใน time frame นี้ เพราะว่ามันกลับขึ้นมาชน แล้วก็เราก็คงจะต้องดูรอตอนนี้ตลาดปิดไป 4 วัน เป็น long weekend ก็คือหยุดชดเชยสงกรานต์ปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์แล้วมาเปิดทีวันอังคาร ถือว่าเป็น gap ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าตลาดเมืองนอกก็ยังเปิดอยู่ ก็แน่นอนนะวันอังคารคิดว่านะ มันน่าจะโดยปกติก็น่าจะต้องมี gap นะคะ แต่ทีนี้ gap จะมากน้อยแค่ไหนและไปในทิศทางไหน เดี๋ยวเราติดตามกันค่ะ มาดูใน time frame 60 นาทีตรงกลางนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่า จังหวะที่ขึ้นไปช่วงเช้าเนี่ยขึ้นไปติดแนว moving average ของ time frame 60 นาทีเลยค่ะ และก็เหมือนกับช่วงที่ผ่านมา เมื่อไหร่ที่ราคาขึ้นไปขึ้นไปก็โดนกดลงมาทันทีนะคะอันนี้ขึ้นไปคาบเส้นเสร็จโดนกดลงมาทันทีเลย 1-2 แท่งแรกนี่ยาวเลยนะคะ และแท่งที่ 3 ชั่วโมงที่ 3 เนี่ยทำท่าเหมือนจะสวนเขียวกลับขึ้นไป แล้วก็โดนกดกลับลงมาใหม่ ยังดีนะคะ ช่วงท้ายตลาดเนี่ยมายังยกตัวกลับขึ้นไปได้นะคะ ในแท่ง day ก็เลยทำให้แน่นอนว่ามันเป็นสีแดงนะคะเป็นแท่งแดงจบแท่งแดง เพราะว่าราคาเปิดมันอยู่ที่แถวแถว high เลย แล้วก็ไหลไหลไหลลงตลอด แต่ว่ามันมามีไส้ตอนช่วงท้ายตลาดเนี่ยนะคะ ที่สวนกลับขึ้นไปนี้ค่ะ เทรนด์ตอนนี้ก็แน่นอนว่ายังเป็นเทรนด์ลงนะคะ จากที่เราเห็นแล้วว่าพอมันขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยโดนกดโดนกดตลอดดูจาก moving average เนี่ยเห็นได้ชัดนะคะ เวลาขึ้นมาก็ยังไม่มีแรงสักเท่าไหร่ มักจะโดนกดโดนกด แต่ว่ายังดีว่าช่วงเนี่ยท้ายตลาดมีไอ้แท่งเนี้ยที่ขึ้นมาอาจจะแบบว่าสำหรับคนที่ ลุ้น long เนี่ยอาจจะยังพอมีความหวังอยู่บ้าง ซึ่งก็อดใจรอไปนะคะ รออีก 4 วัน สำหรับ ในพอร์ตของเราวันนี้ค่ะ จังหวะที่ action จะมาเล่าให้ฟังเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในช่วงเช้านะคะ ตลาดเปิดตื่นมาตั้งแต่เช้ากลางดึกของที่อังกฤษนี้เลย ก็ กะว่าจะมาเปิด short นะคะ กะว่าถ้าตลาดเปิดขึ้นมาเนี่ยจะมาเปิด short ลงมา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าพอร์ตเรายังไม่มี short คือพอร์ตเรา short ว่างอยู่ การเปิด short มีประโยชน์อย่างมากสำหรับพอร์ตนะคะ ก็คือ 1 ได้ balance ความเสี่ยง คือความเสี่ยงมันก็น้อยอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันทำให้เสี่ยงน้อยลงเข้าไปอีก แล้วก็มีจังหวะถ้าเกิดมันลงเนี่ย เราก็ได้เก็บ cash flow ในฝั่งขา short ด้วยค่ะ ดูดีใช่ไหมคะแผน เพราะว่ามันเปิดขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็ลงมานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนั้นคือ พอมันเปิดมาเนี่ยจากที่เห็นนะคะเนี่ยที่ได้บอกเลยว่า คือมันเปิดราคา high เสร็จแล้วมันไหลลงทันทีไหลไหลไหล มันไม่ได้ขึ้นไปอีกนะคะ ทำให้ตอนนั้นเนี่ย เคาะไม่ทัน คือตอนเคาะเปิดเนี่ยแล้วตอนที่ตลาดเปิดแล้วเนี่ยมันไหลลงไปเลย ราคาที่เราเคาะเนี่ย มันไม่ match นะคะ มันไม่ match แล้ว ก็เลยทำให้เราก็มัวแต่มาแก้ราคาแล้วก็ไปต่อรองราคา เพราะว่าจากที่เห็นเลยค่ะ แท่งเนี่ยมันไหลลงมาค่อนข้างเร็ว คือจากที่ตอนนั้น คิดว่าจะตั้ง 848 แต่ว่าพอมันลงมาแล้วมันไหลลงมาเกินจาก 848 แล้วค่ะ เสร็จแล้วพอมันไหลลงมาเสร็จมันเกิน 848 มันก็ไม่ขึ้นไป 848 สักทีนะคะ มันขึ้นไป 847 แล้วเราก็ยังคิดว่า848 เดี๋ยวมันน่าจะไปถึง แต่พอมันขึ้นไปไม่ถึงค่ะ แล้วมันก็ไหลลงมา เราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร เราก็ตั้งรอไว้นะคะ เปลี่ยนราคาไปเป็น 850 มั้งคะ เผื่อว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปอีก ยังงกอยู่นะคะ ยังคิดว่าขอต่อรองราคาหน่อย เสร็จแล้วก็ไปนอนค่ะ ตื่นมาช่วงพักเที่ยงอีกทีนึง แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยมันก็โรยโรยโรยลงไปอีก พักเที่ยงมาเนี่ยเห็นละ ไม่ match ของเราแน่นอนละ คือมันไม่ขึ้นไปแล้วแหละ มันมีแต่ว่าจะลงอีก หรือว่ามันอาจจะแบบขึ้นอยู่แถวๆนี้ ตอนนั้นคิดอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ มันต้องเริ่มทบทวนละเมื่อเช้าเราทำมันพลาดไปได้ยังไงเนี่ยเราเสียจังหวะในการเก็บ cash flow เลย ถ้าได้เข้าตรงนั้นเนี่ย โอ้โห เราก็ได้เก็บ cash flow มาเนี่ยต้องมี 10 จุดนะคะ มันเป็นเพราะเราอะไปต่อรองราคาเกินไป จริงๆเปิดมาได้เลย จริงๆจังหวะนั้นเนี่ย ก็ มันอาจจะเป็นอารมณ์ว่า เฮ้ย เราคิดไว้แล้ว 848 แล้วมันเป็นราคาที่ผ่านราคาที่เราคิดไว้แล้วไง เราก็เลยรู้สึกว่าพอใต้กว่านั้น จังหวะนั้นมันยึกๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็คิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวเกิดเราจะเปิดโลที่สุดของตรงนี้ไหมนะ ก็มัวแต่แบบอยากจะไปเอาชนะมัน หรือเราอาจจะคิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันอาจจะต้องขึ้นนะ ขออีกนิด ขออีกนิด แต่จริงๆแล้วอ่ะ ในการเทรด option นะคะ ที่เทรดอยู่เนี่ย จังหวะโซนนั้นมันเป็นโซนที่เปิดได้ แล้วก็พอร์ตเรายังไม่มี short จริงๆไม่ควรทำแบบนั้น คือควรจะหลับตาเปิดไปเลยยังได้ด้วยซ้ำ เพราะว่า มันมีแต่ผลดีและดี win และ win นะคะ สรุปไม่เปิดมันก็ลงมาจริงๆ ข้อแรกก็คือเราเกิดความผิดพลาดเนี่ยทำให้เราเสียจังหวะในการเก็บ cash flow อย่างดีที่เราเพราะเราเทรด option นะคะ ความเสียหายอย่างอื่นมันก็ไม่ได้เกิดตามขึ้นมามากกว่านั้น แค่เสียจังหวะเก็บ cash flow เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ในช่วงท้ายตลาดค่ะ กะว่าตอนนั้นที่มันไหลไหลไหลลงมานะคะ ตอนนั้นคิดว่า ยังไงเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวตลาดจะมีช่วงหยุด 4 วันเป็น long weekend อันนี้คือความเสี่ยงนะคะ เราจะต้องเปิด short แล้ว ตอนนั้นนะคิดว่าไม่ว่ามันจะ เป็นปิดที่ราคาไหน เดี๋ยวเราจะต้องมี short ค่ะ ก็ต้องหลับหูหลับตาเปิดไปเลย ไม่ว่าราคามันจะลงไปต่ำหรือว่ายังไงก็ตาม แต่ตอนนั้นนะคิดว่าเดี๋ยวขอให้มันเด้งหน่อยเผื่อจะได้ราคาดีขึ้นนะคะ ก็คิดว่าอย่างนั้น แต่สรุปว่าพอดี ติดสายกับมาม่านะคะ ก็เลยตะกี้พอวางสายเสร็จ เอ้า โอ้โห ตลาดปิดพอดี ก็เสียจังหวะไปอีกนะ ทำให้ไม่มี short ก็คือพอร์ตว่าง ไม่มีฝั่ง short แต่ว่ามีแต่ฝั่ง long ก็คือตรงนี้ก็เป็นความผิดพลาดในวันนี้ค่ะ ที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆ พี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนฟังนะคะ จะได้เอาไปเป็น อุทาหรณ์เตือนใจจะได้ไม่ทำตามกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ยังขอย้ำเหมือนเดิมนะคะว่า ถึงแม้เราจะไม่เปิด short แล้วก็มีแต่ long อยู่เต็มพอร์ตเนี่ย ก็ ความกังวลเนี่ยที่ทำให้เราไม่มีความกังวลลดความกังวลลงไปได้ ก็เพราะว่าเราเทรด option ก็คือมีการซื้อประกัน การันตีความเสี่ยงเอาไว้แล้วทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ไม่ได้เปิด short ก็คือเราพลาดโอกาส ไปในส่วนหนึ่งแต่ในเรื่องความเสี่ยงเนี่ยมันยังเท่าเดิมซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่ามันช่วยให้ mindset ของเรายังคงอยู่ได้ยังมั่นคงอยู่ได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะพลาดแบบข้ามในสิ่งที่เราผิดพลาดไปเลยนะคะเราก็ต้องมาทบทวนอย่างเช่นวันนี้เนี่ยพอเราพลาดไปเนี่ยคือจี้มีสติได้เลยว่าเราก็ต้องมานั่งทบทวนแล้วทำอะไรไปอะไรไปนะคะ แต่ก็เอามาแชร์ให้ทุกๆคนได้ฟังกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ เพราะว่าอะไรที่เกิดขึ้นที่มันเป็นข้อผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญค่ะที่พวกเราเทรดเดอร์นะคะจะต้องใส่ใจเทรดเดอร์นะคะจะมีการพัฒนามากขึ้นและก้าวไปสู่ความสำเร็จได้มากขึ้นเร็วมากขึ้นกว่าคนอื่นเท่าไหร่ ก็อยู่ที่จังหวะที่เขาจะปรับปรุงในข้อผิดพลาดของตัวเองได้ดีมากน้อยแค่ไหนค่ะถ้าเราละเลยนะคะในความผิดพลาดของเรา ก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้ค่ะอาจจะมีกำไรบ้างได้บ้างเสียบ้างหรือว่าอาจจะเริ่มกำไรมากขึ้นก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และทักษะของแต่ละคนนะคะแต่ฝากเอาไว้ว่าถ้าเรามุ่งมั่นในการมารีวิวปัญหาของเราจุดอ่อนของเราจุดที่ จุดลีคของเราอะที่มันเป็นรอยรั่วของเรานะคะและมุ่งมั่นในการที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านั้นให้ได้อย่างจริงจังอะเราจะพัฒนาไปได้อย่างมากๆเลยค่ะ ยังไงลองทบทวนตัวเองดูนะคะในช่วงหยุด4วันนี้มีเวลาอาจจะสัก1วันครึ่งวันก็ได้เผื่อใครมีแผนไปเที่ยวไหนเนาะก็ลองทบทวนการเทรดของเราดู อย่างน้อยเราต้องทำการบ้านนะคะทบทวนวางแผนการเทรดแล้วก็ทบทวนว่าสิ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ทำมาเนี่ยมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราตอนนี้ไปดูที่หน้าพอร์ตของเรากันค่ะ นี่นะคะเป็นออเดอร์วันนี้ อันแรกนี้มัน expire ไปแต่ว่าเขามาตั้งใหม่นะคะอยู่ข้างบนนี้เพราะว่าตลาดปิดก็ expire แล้วมาตั้งใหม่เพราะว่าตัวนี้มันเราตั้งเป็น good to cancel ก็คือเขาจะตั้งใหม่ให้เราอัตโนมัติ ส่วนตัวตรงกลางนี้ค่ะที่บอกว่าตั้งรอตอนแรก848ตอนหลังก่อนไปนอนนี่ยังตั้งไว้เป็น850อีกนะ848ไม่ match ก็ขอต่อไปอีกที่850ก็คือสรุปไม่ได้ match เลยนะคะวันนี้ มาดูกันนะคะที่ราคาของตารางออปชั่นค่ะ Strike Price ATM วันนี้ยังอยู่ที่850นะคะคงที่เหมือนเดิมค่ะ และราคาของ ทั้งฝั่ง call และ put วันนี้นี่ก็ ฝั่ง call จะออกแดงมากกว่านะคะคือแดงทั้งหมดเพราะว่ามันลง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 แต่ฝั่ง put เนี่ยน่าจะมาเป็นช่วงท้ายตลาดที่โดนมีแรงสวนกลับก็เลยกลับมีบางช่วงที่มันแดงแดงบ้างนะคะ มาเก็บราคาออปชั่นกันไว้ค่ะ นี่เลยนะคะ ช่วงนี้นี่เห็นชัดเลยว่าช่วงแบบOTM ห่างๆไปนิดนึงก็แทบจะไม่มีการซื้อขายแล้วนะคะ เพราะว่าพรีเมียมมันถูกลงอะอย่างเห็นได้ชัดเลย ก็ตอนนี้มันจะ time decay มันจะลดลงลดลงยิ่งใกล้ๆวันหมดอายุเนี่ยตัว time decay จะลดลงค่อนข้างเร็วนะคะ ใครจะซื้อประกันอะไร ก็ระมัดระวังตรงนี้ด้วย คือถ้าเราซื้อเก็งกำไรนะคะ ราคาพรีเมียมมันถูกก็จริง แต่ว่าก็ต้องดูด้วยค่ะ เพราะว่า time decay จะลดลงไปเร็ว แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราต้องการจะฝึกฝนในการซื้อขายก็ถือว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีในการเข้ามาซื้อประกันลองดูได้ เพราะว่าพรีเมียม ไม่แพงนะคะ ที่สำคัญถ้าจะให้ดีก็คือเราแบ่งกำไรจากที่เรามีกำไรมาเนี่ยแบ่งมาเป็นเปอร์เซ็นต์ 20% 30% ก็ได้นะคะ แบ่งมาซื้อประกันไว้ แล้วเราจะได้เห็น ประโยชน์ของมันค่ะ ก็เหมือนกับเป็นการเรียนรู้ไปด้วยในตัวนะคะ มาดูกันนะคะที่ Payoff Chart วันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนกับเมื่อวานเลย นี่นะคะ ฝั่งพุธไม่มีเลยค่ะ แหว่งแหว่งแหว่ง แล้วก็ตอนแรกกะจะเก็บเข้ามาใช่ไหมคะ ช่วงท้ายตลาดก็พอดีติดสายโทรศัพท์นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็เดี๋ยวรอจังหวะอาทิตย์หน้ากันอีกทีค่ะ อาทิตย์หน้าก็มีเทรดกัน 4 วันเหมือนเดิมนะคะ เป็นอังคารพุธพฤหัสศุกร์ค่ะ ยังต้องพยายามในการเก็บ cash flow ต่อไปนะคะ วันนี้ถือว่าพลาดมากๆค่ะ ไม่งั้นน่าจะต้องมีการเก็บกำไรมาเนี่ยอย่างน้อยได้ 10 จุดเข้ามาเพิ่มนะคะ แล้วก็จะอัปเดตอีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือผลการแข่งขันโป๊กเกอร์ค่ะ เมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้วนะคะ ที่ได้เข้ารอบ 45 คนถ้าใครจำกันได้ แข่งยาวกันมา 3 เดือน สรุปว่า final ไปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ประกาศผลได้ที่ 1 ด้วยนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะสำหรับรางวัลอันนี้ เพราะจะบอกว่าจริงๆเราก็ไม่ได้เล่นโป๊กเกอร์เก่งอะไรนะคะ แต่ว่าก็อาศัยการวางแผน แล้วก็มีจังหวะที่เราได้เปรียบมานะคะ แล้วก็เก็บสะสมคะแนนมาตลอด 3 เดือน ยังไงตรงนี้นะคะ ช่วงเดี๋ยววันหยุด 4 วันนี้ จะพยายามทำคลิปเรื่องโป๊กเกอร์นะคะ มาแชร์ให้ฟังว่าประสบการณ์ในการแข่งขันเนี่ย ทำยังไง แนวคิดยังไง แล้วก็การเล่นโป๊กเกอร์นะคะ มันใช้ทักษะหลายๆอย่างที่เหมือนกับการเทรดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังกันด้วยนะคะ วันนี้ที่ได้คุยกับมาม่าก็ได้แชร์เรื่องอันนี้ไปให้ฟังเหมือนกันว่าแข่งโป๊กเกอร์เนี่ยชนะได้เงินรางวัลมาด้วยนะ ก็อาจจะทำให้มาม่ามีมุมมองทัศนคติที่ดีขึ้นบ้างนะคะกับโป๊กเกอร์ เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะคิดว่าเอ้ยเราแบบเล่นไพ่อะไรเงี้ยเหมือนกับมันเป็นการพนันหรือเปล่า ซึ่งมันก็จริงนะมันก็มีส่วนถ้าเราmindset ไม่ถูกต้องนะคะเล่นผิดๆเนี่ยมันก็จะออกเป็นการพนันซะมากกว่า แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นเกมกลยุทธ์และเล่นอย่างถูกวิธีนะคะ มันเป็นการฝึก skill ที่ดีมากๆๆเลยค่ะ เพราะว่ามหาลัยดังๆนะคะ ของโลกเนี่ยหลายๆมหาลัยก็มีหลักสูตรการสอนโป๊กเกอร์ให้กับนักศึกษาด้วยเหมือนกันนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามกันละกันนะคะสำหรับคลิปโป๊กเกอร์เดี๋ยวจะพยายามทำออกมาแชร์ให้ฟังกันค่ะ สำหรับทองคำนะคะ พอร์ตของเราในการเทรดทองคำทั้ง2พอร์ตตอนนี้ผลงานก็ยังดีขึ้นดีขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะเพราะว่ามันการเทรดของเราเนี่ยไม่ overtrade แล้วก็เทรดไปตามระบบได้จริงๆค่ะมันก็ ผลงานการเก็บ cash flow เนี่ยมันก็มีแต่ดีขึ้นความเสี่ยงมันก็ลดลงลดลงไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ อย่างตอนนี้เรามี short 1 long 1อย่างเงี้ยค่ะคือพอเรามี short ติดอยู่เราก็จะไปเปิดแต่ฝั่ง long นะคะก็ค่อยๆเก็บ cash flow สวนไปสวนไปอย่างเงี้ยค่ะ ติดก็ไม่เป็นไรบางจังหวะเนี้ยเราติดข้ามไปแบบ 2 3 4 วัน ถ้าในจังหวะไหนที่ติดเราก็ต้องรู้จักรอไม่ใช่ไป overtrade เพิ่มขึ้นถ้าไป overtrade เพิ่มขึ้นมันก็จะเหมือนกับว่าเรายิ่งไปเพิ่มความเสี่ยงให้พอร์ตเราอันนั้นแหละเป็นสัญญาณที่มันจะพังแน่นอนนะคะแต่ตอนนี้ถือว่าดีมากๆเลยค่ะก็ ตอนนี้ลงมานะคะดูการวิ่งของราคาเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นกรอบนี้นะคะ high กับ low ของเมื่อวาน ช่วงแรกเนี่ยยังทำท่าเหมือนจะยืนขึ้นได้ไหมเสร็จแล้วอะทิ้งตัวลงมานะคะเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานค่ะเสร็จแล้ววันนี้ตอนนี้นะทำท่าเหมือนจะลงต่อและใน moving average ของ1ชั่วโมงนี้นะคะก็ตัดมาเป็นขาลงแล้วนะคะ อันนี้หลุดกรอบ low ของเมื่อวานมาแล้วค่ะ แต่ถ้าเรามาดูในกรอบ week นะคะกรอบ week เนี่ยก็คือ จาก2วันแรกช่วงเช้าจันทร์แล้วก็เช้าวันอังคารเนี่ยทำท่าเหมือนจะ break week ขึ้นไปแต่อย่างที่บอกนะคะว่าเราต้องดูว่า จากที่มันเบรกขึ้นไปแล้วเนี่ยจริงๆมันเบรกขึ้นไปหลายหลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะคะ เราอย่าเพิ่ง confirm ถ้ามันยืนได้คือให้จังหวะมันต่อไปอีกนะคะมันจะต้องยืนได้แต่อันนี้มันสวนกลับลงมานะคะแล้วก็มาอยู่ในกรอบ week เหมือนเดิมและในภาพของ4ชั่วโมงเนี่ยเป็นภาพที่ได้จินตนาการไว้เลยก็คือมันออกเป็น sideway เนี่ยสวิงแล้วก็ เนี่ยลงแคบเข้ามาแคบเข้ามาตอนนี้จินตนาการเอาไว้นะว่ามัน น่าจะออกเป็นแบบสามเหลี่ยมแคบลงแคบลงนะคะแต่สามเหลี่ยมในที่นี้มันอาจจะมีหางสะบัดวืบวืบอะไรอีกอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะเพราะว่าทองคำผันผวนเยอะนะคะ ใน day นะคะยังเป็นเทรนด์ขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถ้ามันจะลงแรงๆนะคะก็จะดูค่ะอันนี้คือเป็นกรอบมันนะ high กับ low ของเดือนที่แล้วถ้ามันลงมานะคะก็จะต้องดูว่ามันลงมาถึง low ของมันนี้เลยหรือเปล่าอันนี้คือที่แบบ low สุดๆตรงนี้นะคะก็คือ1863โดยประมาณนะคะเหรียญอันนี้ก็แนวนี้น่าจะมีนัยยะและถ้ามันลงแรงมาถึงตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับกราฟทองคำวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่เทรดทองคำไทยวันนี้ก็เทรดวันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ตลาดหยุดเหมือนกัน 4 วันนะคะ แต่ว่าตลาดต่างประเทศเขายังเปิดอยู่ และมันจะมีข่าวของวันศุกร์แรกของเดือนก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ มีข่าวแรงๆ เช่นพวก non farm payroll ก็คิดไว้นะคะ ตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวจะมาอัดคลิปทองคำเนี่ยแหละ เฉพาะในช่วงเวลานั้นเลยนะคะ เพื่อที่จะมาดูความผันผวนของราคาในช่วงจังหวะนั้นๆกันค่ะ ใครที่เทรดทองคำอยู่หรือใครที่สนใจนะคะ ก็ลองฝากลองติดตามกันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ